การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ผู้รับการประเมิน นางสาวละไม ดอนตะไนตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขต1นางสาวละไม ดอนตะไน เกิดเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม พุทธศักราช 2523 อายุ 42 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ โปรแกรมวิชา วิทยาการคอมพิวเตอร์ จากสถาบันราชภัฏสวนสุนันทา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยี และสื่อสารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร บรรจุรับราชการ เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2549 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้ อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนชุมชนวัดหน้าไม้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปทุมธานีเขต1รวมอายุราชการ 16 ปี 1 เดือน และดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการมาแล้ว 5 ปี 3 เดือน ชั่วโมงการปฏิบัติงานย้อนหลัง 5 ปีติดต่อกัน ชั่วโมงการปฏิบัติงาน ปีการศึกษา 2560 รวม 1,069 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2561 รวม 1,173 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2562 รวม 1,081 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2563 รวม 1,077 ชั่วโมง และปีการศึกษา 2564 รวม 1,077 ชั่วโมง การพัฒนาย้อนหลัง 5 ปี ปีการศึกษา 2560 ถึงปีการศึกษา 2564 การเข้ารับการพัฒนาตามวิทยาฐานะที่ขอ 8 หลักสูตร รวม 125 ชั่วโมง ดังนี้ การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมิน ขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยร่วมประชุมในกลุ่มสาระการเรียนรู้ เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมพัฒนาด้านวิชาการของโรงเรียน โดยจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์หลักสูตร ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตร ให้สอดคล้องกับบริบทและนโยบายของโรงเรียน จะทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สามารถเลือก ออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ ประเมินผล และพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้คำปรึกษาร่วมกัน ส่งผลต่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมินจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ในการจัดห้องเรียน รักษาความสะอาดห้องเรียน สร้างบรรยากาศให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ได้เยี่ยมบ้าน พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง ดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เอาใจใส่ และส่งเสริมนักเรียนได้อย่างถูกต้องและเป็นระบบ ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน มีการพัฒนาตนเอง ร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและทางวิชาการ มีการศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพอยู่อย่างสม่ำเสมอ โดยเข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนาทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าจากสื่อต่างๆ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนางาน ทำให้สามารถประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาชีพและทางวิชาการ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จและภาคภูมิใจ ดังนี้ ปีการศึกษา 2555 ได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี จากครุสภา ปีการศึกษา 2557 เป็นครูผู้ฝึกซ้อมนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การผูกเงื่อน เดินทรงตัว โยนบอล ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก เป็นครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2558 ปีการศึกษา 2561 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันการผูกเงื่อน เดินทรงตัว โยนบอล ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปหัตถกรรม ระดับเขตพื้นที่ ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมการแข่งขันการสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นคณะทำงานของโรงเรียนได้รับรางวัล ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับเหรียญเงิน ประจำปี 2561 ประจำเขตตรวจราชการที่ 1 เป็นคณะทำงานของโรงเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ โครงการประกวดคัดเลือกโรงเรียน สิ่งแวดล้อมดีเด่น ประจำปี 2561 ระดับเขตพื้นที่ เป็นคณะทำงานได้เข้าร่วมโครงการประกวดโรงเรียนธนาคารดีเด่น ประจำปี 2561 โรงเรียนธนาคาร เก่งกาจฉลาดออม จากธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ปีการศึกษา 2562 ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขัน การสร้างการ์ตูน ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน การวาดภาพระบายสี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่ เป็นคณะทำงานของโรงเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุข ปีการศึกษา 2560 ปีการศึกษา 2564 เป็นคณะทำงานของโรงเรียน ประกวดโรงเรียนเกษตรอินทรีย์ เพื่ออาหารกลางวันดีเด่นระดับเพชร ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบพระคุณทุกคำแนะนำ ทุกข้อเสนอแนะ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตน และการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน ช่วยวางรากฐาน เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน ในการเรียนชั้นต่อๆไป ขอขอบพระคุณ